มื้อนี้สิลงเอาสายบัวก่อนเด้อ เอาไปแกงก่อนเด้อ เอาไปแกง อยู่นาผู้สาว อยู่นาผู้สาว เดี๋ยวเอาสายบัวก่อนแป๊บนึง โอ้ โอ้ โอ้ย นี่ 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 เห็นปะ ไปแกงใส่สายบัวจ้ะ เอาไปแกงใส่ปลากระป๋อง นี่ ได้แล้ว